เมนูต่อไปที่เราจะมาดูกันนะครับ เป็นเมนูที่อยู่ในกลุ่ม Edit นะครับ ซึ่งเมนู Edit ตัวนี้เนี่ยจะมีเมนูย่อยให้ใช้งานได้ 4 เมนูนะครับ ก็คือเมนู Cut Copy Paste แล้วก็ตัว Delete นะครับ วิธีใช้งานนะครับ ก็คือเมื่อเราวัดตัวอย่างมาได้ 1 ตัวนะครับ หรือเรามีตัวอย่างที่วัดอยู่ทางด้าน Job Tree ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการ Copy นะครับ เราก็เลื่อนเมาส์ไปเลือกตัว Sample ตัวอย่างนะครับที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็เลื่อนเมาส์ไปที่ตรงเมนู Edit นะครับ ตัวเมนูย่อยภายใต้เมนู Edit ก็จะมีให้เราเลือกใช้งานนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการ Copy นะครับ เราก็กด Copy ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เลือกตัวเมนู Edit แล้วก็กด Paste ไปนะครับ เราก็จะได้ตัวอย่างเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ตัวนะครับ สามารถใช้งานได้อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเราเลือกตัวอย่างนะครับ จากนั้นเรากดเมาส์คลิกขวานะครับ แล้วเราก็กด Copy ครับ จากนั้นเรากด Paste นะครับ ก็จะได้ตัวอย่างเพิ่มขึ้นมาอีก1ตัวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะตัดออกนะครับ เราก็ทำแบบเดิมนะครับ ก็คือเลือกตัวอย่างแล้วก็คลิกเมาส์ขวานะครับ เลือก Cut นะครับ จากนั้นเราก็กด confirm ว่าเราต้องการลบนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ delete นะครับ เราก็เลือกตัวอย่างที่เราต้องการที่จะลบนะครับ คลิกเมาส์ขวาเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็กด delete นะครับ แล้วก็ confirm ในการ delete นะครับ ก็กด yes ไปนะครับ Software ก็จะลบตัวอย่างที่เราทำการลบไปนะครับ โดยในเมนูนี้เนี่ยเราสามารถใช้ได้โดยการเลื่อนเมาส์ขึ้นไปใช้งานข้างบนนะครับ หรือเลือกที่ตัวอย่างก่อนนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวานะครับ ก็จะมีเมนูที่เหมือนกับเมนู Edit ด้านบนให้เราเลือกใช้งานเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ